แพท ณปภา ปล่อยโฮกลางรายการพูดถึงเบนซ์เรซซิ่งด้านปุ้ยถึงกับยกมือไหว้ เมื่อวานนี้เบนซ์เรซซิ่งได้รับการปล่อยตัว ในเวลาต่อมาแพท ณปภาโพสต์รูปภาพร่วมเฟรมพร้อมหน้าเบนซ์เรซซิ่งและน้องเรซซิ่งหลังได้รับการปล่อยตัวลงอินสตาแกรมส่วนตัว ซึ่งถือว่าเป็นครั้งแรกในรอบหลายปีที่เห็นภาพนี้ทำเอาหลายคนเห็นแล้วอดน้ำตาซึมไม่ได้และอีกหนึ่งคำถามที่หลายคนคงสงสัยเกี่ยวกับความสัมพันธ์ต่อจากนี้ของแพท ณปภาและเบนซ์เรซซิ่ง ซึ่งจากที่หลายคนรู้ว่าขณะนี้แพท ณปภากำลังคบหาดูใจอยู่กับแฟนหนุ่มรุ่นน้องพีชานนท์ซึ่งก็มีชาวเน็ตทั้งสองฝ่ายที่อยู่ทั้งทีมของเบนซ์เรซซิ่งและพีชานนท์แฟนใหม่ของแพท ณปภาล่าสุดในรายการแชร์ข่าวสาวสตรอง แพท ณปภาได้อ่านข่าวเกี่ยวกับเบนซ์เรซซิ่ง ซึ่งแพท ณปภากล่าวถึงประเด็นที่หลายคนสงสัยเกี่ยวกับความสัมพันธ์ของตัวเองและเบนซ์เรซซิ่ง ซึ่งแพท ณปภากล่าวว่าอย่าเพิ่งหาคำตอบ แพทยังไม่พร้อมตอบ มันยังไม่ใช่เวลา คือทั้งแพทพี่เบนซ์ยังไม่พร้อมและสาวแพทก็ร้องไห้ สิ่งสำคัญที่สุดตอนนี้คือลูกชายก่อนที่ทางด้านปุ้ยพิมลวรรณยกมือไหว้ขอร้องกลางรายการอย่าเพิ่งถามเรื่องนี้กับแพท ณปภา และทางด้านแพท ณปภาได้กล่าวเสริมว่าหากใครที่ติดแพทกับพี่เบนซ์จะรู้ว่าจริงๆเราแยกย้ายกันไปนานแล้วแต่หลายคนคงอาจลืมไปแต่เราก็เข้าใจว่าพออยู่ด้วยกัน3คนพ่อแม่ลูกอาจจะน่ารักเขาเลยจิ้นแพทรู้ว่าทุกคนอยากให้เรากลับมาใช้ชีวิต3คนพ่อแม่ลูกแต่ความสุขของเรามันไม่เหมือนกันพี่เบนเพิ่งได้ออกมามันยังไม่ถึงเวลา